กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซองชะนีป่าเนาะ บรรยากาศยามบ่ายๆจังหน่อยท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้กำลังมาพักผ่อนหย่อนอารมณ์แม่ยายจื้นพ่อใหญ่จอย อากาศมันฮ้อนฮ้อนหลายเนาะ เฮาก็เลยพาเพิ่นขึ้นมาพักผ่อนก่อน พักผ่อนนอนบ่ายๆ แดดอ่อนๆจากสิลงไปท่านผู้ชมเอ้ยแดดแห้งแห้งมื้อนี้ แจ้งจ่างป่างเลยแดดฮ้อนบรรยากาศ ตอนนี้สนี่ก็ซับอาหารให้ไก่ท่านผู้ชม เหยื่อกล้วยแล้วก็ พออีหยังคมๆนี่เครือข้อห่อเนาะ เครือข้อห่อ ให้ไก่กิน แม่ใหญ่เพิ่นเก็บมาจากวัด อันนี้ก็สิเป็นผักบ้งผักบ้งที่เราปลูกเองแหละท่านผู้ชม ผักบ้งสดๆจากสวน เฮาสิซับใส่กันแล้วเฮาก็สิเอาไปเกลือเพิ่น เฮาแบบว่า ยามให้ก็จริงนะท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าเฮาบ่ได้ลดอาหารได้เฮาก็ยังเพิ่มอาหารส่ำเก่า มีเพียงแต่ว่าให้มันกินผักกินหญ้าซื่อๆอาหารก็เกลือปกติ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พากันนอนพักผ่อน พักผ่อนลมเย็นวีวีท่านผู้ชม ว่างเฮาก็สิยำอาหารให้ไก่เลย น้ำกาน้ำกับเพิ่นกินเบิดไว้ไว้เมื่อวานเขาเปลี่ยนเมื่อนี่เขาไปตู้เบิดกับเบิดน้ำไก่ กินเก่ง กินน้ำเก่งนะท่านผู้ชม ไก่กินน้ำเก่ง อ่า มันสิบคมบ่เนาะนี่ อืม ยำแต่เฮิงนะยังบ่แล้วอยู่นะท่านผู้ชมเลย เฮากะแนวกินตอนตอนถึงเที่ยงก็สิมีต้มไข่ ต้มไข่สู่แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่กิน บ่ฮู้สิกินหยังนอกจากไข่ในห้าง ยามแล้วเฮาจังสิเอาไปเกลือเพิ่น วิธี วิธีอาหารเสริม อาหารเสริมไก่ไข่ อืม โอ้ ซับผักบง เอาทั้งหากทั้งลำมาเลยท่านผู้ชมเลย ผักบงอันนี้เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอกเนาะใส่แต่ฝุ่นขี้ไก่กับฝุ่นขี้งัว ใส่แค่สองอย่าง อืม น้ำใส่กัน แล้วก็เอาหัวอาหารขลุกขลุกขลุกให้เพิ่น เอาละ พี่น้อง ตอนนี้สนีกำลังขลุกอาหารเด้อพี่น้องเลย นี่หลังจากเฮาแบบซับมาแล้วเนาะ เฮาก็มาขลุกให้กินแบบนี้จะอยากลดไทยหนึ่ง เออจะอยากลดเค้นหนึ่งค่ะผู้ชมสนีก็ว่าพิษว่าถือ อย่างนี้นี่ กองมาเลอะเลย บาดนี้เฮาก็สิเอาใส่กระถางเนาะ เอาใส่กระถางเขาไปให้เพิ่นกิน ตอนนี้เพิ่นก็คือสิหิวแล้วแหละท่านผู้ชมเอ้ย ฉันอยากลดเค้นหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ยได้หลายเต๋อ เหยียบกล้วยแน่พักบัว ป้าส่งประตูเต็มที่เลยท่านผู้ชม เข้าไป โอ้บ่ยอมหลีกเลย เบิ้ง ไป ตายตายตาย ใกล้สิออกแล้วนี่ อืม อืม เบิ้งเบิ้ง เจ้า อ้าว กิน ลงลง อืม อืม กินแล้วก็ไข่หลายๆแน่ อย่าไข่หน่อยหลาย เบิดพอดีเลย กินกันว่าสั่น นี่ยังไม่ได้ไข่เนี่ย นี่ไข่แล้ว เบิ้ง โอ้คือไม่แต่ตัวเจ็ดจ่อยแท้อันนี้เนาะ เกลือแล้วเขาก็จะออกไปเกลือตัวนั้นต่อเนาะค่ะผู้ชม เดินค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาจะมาเปลี่ยนหน้า ให้เขากินก่อน เดี๋ยวถึงเอามาเปลี่ยนหน้า เอ้า นี่อยากออกมาน่ะ ไปกินอาหารก่อน อยากออกมาดิ่นทางนอกแต่เปิดประตูก็ได้ นี่เสียไว้ตั้งแต่เป็ด อืมฮึฮึ ฮะ ขาดอาหารใหญ่นี่ค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้สนี่กับพริก พริกเป็นที่เรียบร้อยคือเฮาปีนตากตากตากเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮ้อมายังเนาะพ่อกาด พ่อกาดเอ้ย พ่อใหญ่จ้อย เจ้างัดคือได้ดีแท้นะป้า ดท่านผู้ชม อุ้ยพอขนาดมันขาดนะฮะเนาะ ป้าโผดโพ ขนาดมันขาดเลยนี่ท่านผู้ชม พ่อใหญ่จอยพ่อใหญ่จอยคือมานแท้ มานมัน <laughs>
สวัสดีพี่น้องนี่นี่ขุดมันเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลูกความยาวของงานของมัน ป้าพ่อใหญ่ เออว่างฮะแหละ อ้าพ่อใหญ่ทั้งคุดทั้งงัดอ้าวพ่อจะงัดอีกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ได้หัวเดียว <laughs> ไม่ใช่จื่นหัวว่าสั่นเลย อ้าวเพิ่นจะงัดอีกเลยเอาไปส่ง อุ้ยอุ้ย เฮ้ยโอ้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  โอ้ พ่อใหญ่ ป้าเถอะมันหักนะฮะพ่อ หักเบิดเลย
น้ำมันนี้
พ่อใหญ่ว่าหักกะน้ำเอาว่าสั่นเอาพ่อใหญ่คือว่าใส่เกิบ ฮะ
นี่เงินซื้อเกือบ
เอา อีหลีติพ่อ
เกือบขาด
โอ้เกือบขาด เดี๋ยวตากมันจังซื้อ
จอยเกือบขาด
<laughs> พ่อใหญ่ใจเกือบขาดพันว่า
ดูหลาย
โอ้ยพ่อพ่อซับมัน ดุหลายว่าสันไม่ใหญ่จื่นว่า แม่นได้พ่อใหญ่ดุดุ อันนี้เขากายเพิ่นไปผักผ่อนบ่ผัก คันผักก็จักไผสิเฮ็ดน้ำว่าสัน มันก็เลยต้องมาซอย โอ้ เอากลนแล้ว โอ้ หัวมันอยู่ทั้งเทิงบ่แม่นบ่พอตอนนั้น เอ้า อืมพ่อใหญ่คุดลองเบิ่งซื่อๆทำส่วนเถื่อมันนั่น ที่มันบ่ขึ้นนะดิ นี่ โอ้ สงสัยดันยาวเติบซะนะ พอใหญ่เอาเอาซองเหงาจนเต็มรถรถเข็นเลยท่านผู้ชมมึงไงโอ้ มันก็หัวไปอย่างใหญ่ปานใด แต่ว่าหัวยาว แม่ใหญ่กำลังสิบูดงท่านผู้ชม นะคะเป็นดง โอ้แม่ใหญ่กำลังสิเขาไปเดินป่า อืม
โอ้ย
<laughs> พอขับไปบ่อนห่มมันมีมีอันมีอารมณ์อารมณ์ลำท่านผู้ชมอยู่แดดหนายุ่งหยง
เอ้
<laughs>
ยผ้ามันห่วง
เพราะเอางัดเอาอย่าไปดึงแบบนั้นได้มันเจ็บแอวพี่อันนี้งัดไป <laughs> ผมมีอารมณ์อารมณ์ดีเข้าไปบ่อนอัน บ่อนมันห่ม โอ้ไปเบลี่เศร้าเมื่อยอยู่ในท่านผู้ชมเศร้ารถยาย เนี่ยพญาจอยสงัดอีกแล้ว อู้ อู้ <laughs> เอ๊ะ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 
เอ้ย
เอ๊ะ
ข้าวเที่ยง
<laughs> ป้า
เดียวเนาะ
แม่นหัวใหญ่เดียวฮักอีกได้พอ ต้องเหงาใหญ่นะพอมันจังหัวใหญ่เนาะ
เออเอาใหญ่
เอาใหญ่หัวใหญ่
นี่หัวเดียวเนี่ย
อันนี้ก็หัวเดียว อุ้ยอุ้ย ลุยไปเรื่อยๆบ่พอ โอ
โอ้
้
ติดปุ๊บนี่
อืม ลำอันงาน้อยๆท่านผู้ชม อันนี้ให้อย่าว่าป้ายมันอัน ให้ว่าใดๆค่ะโอ้แม่
นี่
ป้ายมันอ่ะบ่มีบ่มีหัวเด้อแม่เด้อ
วันแม่มึงเอาเนี่ย
อ่ะงัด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 
แม่ขาดรถ
<laughs> เวลาเวลาเวลาบ่มีหัวแม่มึงเอาบ่แม่พอ <laughs> เมื่อนี้ก้นกับพ่อใหญ่จ้อยได้ครึ่งรถไถเลยได้ท่านผู้ชมเบิดมือเบิดเวน กับ ฮะโอ้ ไอ้แหละท่านผู้ชมพ่อใหญ่จ้อยโอ้โหโอ้
แม่ขาด
โอ้ยพอไปไปงานแบบนั้นมันขาดไปเลย
นี่ตัวนี้ขาด บ่ใหญ่บ่ยาวนี่ละเนี่ย
เออ อืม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 
โอ้ยหัวเดียว
<laughs> ว่าเดียวขาดสับวะ อืม ได้ครึ่งรถไถเฮามากลนตั้งแต่เช้าๆแล้วนะท่านผู้ชม หัวมันกะ หัวมันกะหัวใหญ่อยู่ท่านผู้ชมเอ๋ย เอาละคลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเลยเด้อท่านผู้ชมกล่าวคำว่าสบายดี บรรยากาศกะ เริ่มสีค่ำเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะเครื่องยั่งในสวนมัน
แล้วมือแค่นี้ได้สุดหรือเปล่า
แม่น
ตามแท้สี่แท้
โอ้